ส่วน alarm อีกตัวหนึ่งที่น่าจะเกิดขึ้นได้ฮะกรณีนี้ คนไข้มีการสูดหายใจเขียนว่า rate อาร์ อาร์ อ่ะ ยี่สิบกว่า เห็นว่าค่า minute volume ปริมาตรต่อนาที minute volume คือปริมาตรต่อนาที ปริมาตรคูณ rate นะครับ ถ้า rate การหายใจอยู่สูง ฮะ minute volume มันก็สูงตาม แต่ถ้ากรณีหนึ่งคนไข้ สูดหายใจลดลง หรือกรณีที่อัตราการหายใจลดลง minute volume ก็จะลดลงตาม มันขึ้นอยู่กับ alarm ที่เราตั้งไว้ด้วยนะครับ อย่างกรณีนี้ผมตั้ง alarm ไว้อยู่ เดี๋ยวดูนิดหนึ่งนะฮะ เมนู setting ผมตั้ง alarm ไว้ low minute ventilation ไว้ที่สองลิตรต่อนาที นะครับ เห็นว่า อาร์ อาร์ อยู่ที่ สิบสอง ครั้งต่อนาที คนไข้ไม่มีการ trigger ไม่มีการหายใจด้วยตัวเองนะครับ อาร์ อาร์ มันก็จะตกมาตามที่เครื่องตั้งไว้ minute volume มันก็จะเหลือแค่ หนึ่งจุดสาม เดี๋ยวสักพักเครื่องนี้ก็จะร้อง alarm นะครับ เพราะ minute volume เราตั้งไว้สอง นะครับ alarm minute volume ตั้งไว้สอง พอ minute volume ไม่ได้นะครับ อ่ะเครื่องมันร้องแล้ว แต่ถ้าคนไข้มีการสูดหายใจ เพิ่มขึ้น นะครับ ดูตรง อาร์ อาร์ นะครับ อ่า alarm low minute volume หายไปแล้ว minute volume มันก็มากกว่าสองแล้ว อ่า อ่า minute volume เพิ่มขึ้น อ่า คนไข้ไม่สูดหายใจ สูดหายใจลดลง กด reset alarm ก่อน อ่ารออีกแล้วฮะ low minute volume